วิธีการถอดแบบด่วนๆกันถอดยังไงอ้าวใส่เออถอดถอดตั้งไอ้นั่นน่ะ ถอดขาตั้งเอาขาตั้งลง ยกนิดนึงเอาขาตั้งลง อ่า
เอาละอ่ากด
ยกนิดนึงยกนิดนึงยกนิดนึง
กดยกนิดเดียวอ่าแล้วก็ล็อก
นิดเดียวพอพอพอมากไปเออ แล้วก็ล็อกไอ้แน่นนะเดี๋ยวมันหล่น
อ่า ข้างหน้าข้างหลังสองอัน
เออเดี๋ยว
เอาละ
อ่าโอ้ผู้ช่วยเราเยอะ เยอะๆอ่ะถอดเลยถอดเลยดึงออกมาเลยครับ
อ่าถอดถอดอันหน้าก่อนใช่ไหม
กลางก่อน
ดึงเลยดึงไหนก่อนก็ได้ดึงไปเลย
ไหนก่อนก็ได้อ่าแต่งั้นถอดเลย
เออ ดึงไปเลย เอา
ต้องโยนแรงๆ
อ๋อครับเนี่ยเลี้ยวฝาครับ
เอาละ อ้าว
เลี้ยวฝาดึงออกเลยนิดเดียวเนี่ยไปแล้ว
เลี้ยวฝา
ไปแล้ว
เอาได้แล้ว
เดี๋ยว ไปซื้อขนมก่อนครับด่วนด่วนด้วย
อ่ามาฝากด้วยนะเดี๋ยวมือกล้อง
เด็กเขาให้ไปรับเลย
มือกล้องกำลังหิว
แล้วก็พามาหอม
ฝากก็ด้วยนะ
อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวกลับมารถหายนะ เอาตอนนี้ใส่เลย
รู้เปล่า
ครับ
เราอยู่เปล่า
รถอยู่รถอยู่เอาใส่เลยรถอยู่ใส่เลยใส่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 
เอาอยู่เอาอยู่ เอาเดี๋ยวไปเลยไปเลยก็
ใส่เลย
โอ้โหตีวง
โอ้โห
แหมโอ้ยไปแป๊บเดียวเองเนี่ย
โอ้โห
ไปเลยนะ
มันได้ทันทันใจจริงๆเลยเนาะ
เอ้า
อเนกประสงค์จริงนะ
อ้าว โอ้โหเอาใส่เอามา
โอ้ยจังหวัดจันทร์เรานี่มีช่างฝีมืออย่างนี้ด้วยเหรอเอ้า
มือดิ
ใส่ได้
เอา
เอ้าใส่แล้วเนี่ยเหรอ
ไปแล้วเนี่ย
เอาหยิบใส่
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันสอง
ดึงมา
อ่าดึงมาหน่อย
คนนี้เอาสายไป
เอา ใส่อันล่าง อ้าวอันบน
อันบนนี้ไว้ถือเล่น
<laughs> อ้าวทีนี้ปลดล็อกปลดล็อกเดี๋ยวเขาจะไปแล้ว
ไป เอาใส่ก็ตั้งขึ้นแล้วก็ตั้งขึ้น
เขาจะไปแล้วจะไป้ซื้อขนมแล้ว
โอ โอ
เดี๋ยว้ไปทุบของใส่ปุ๋ยเดียว
อ่ะไปใส่ปุ๋ยอ่ะ
ไปใส่ปุ๋ยเดียว
โอ้โหอ้าวไปเลยอ้าว bye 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 ไว้เจอกันใหม่
ไปแล้วบ๊ายบาย
โอ้โห
ง่ายแท้
ไปแล้ว เอ้าขี่เลยขี่
เยี่ยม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 
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมขี่โชว์หน่อย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้โห
ยกหน้าหน่อย วันแรกที่ผมขี่อุ้ยมันพุ่งจังวะ
ครับสวัสดีครับวันนี้คลิปเป็นทำได้นะครับเราก็มาโชว์ผลงานหน่อยนะครับตัวนี้ นะครับเป็นซูซูกินะครับเบสร้อยยี่สิบห้า ติดตั้งพ่วงข้างแบบหลังคานะครับวันนี้ต่อพิเศษเลยนี่ ฮะสามเสานะครับเสาหน้าไม่มีนะครับมีแต่เสานี้อย่างเดียว นี่ดูกันแล้วกัน ตัวนี้กึ่งสแตนเลสนะครับนะกันตกนี่ก็คือเป็นสแตนเลส นะครับนะเป็นสแตนเลสแล้วก็ตะกร้าหน้านะครับตะกร้าหน้าสแตนเลสนะครับ นี่กึ่งสแตนเลสรถตัวนี้ก็จะติดแบบสลักนะครับถอดเร็วนะครับ ถอดเร็วนาทีเดียวถอดออกไม่ได้ อย่าจอดไว้ให้จอดไว้ระวังหน่อยแล้วกันมันจะหาย นี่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 ล้อแม็กครับพร้อมแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นสปริงนะครับบรรทุกได้นะครับน้ำหนัก ยันนู่นแหละสามร้อยกิโลนะครับรถจะไหวหรือเปล่า นี่แบบหลังคาอย่างนี้หลังคารุ่นตะภาพ อ่าหน้าตะภาพนะครับหน้ามน นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นความกว้าง นะครับความกว้างหกสิบสาม นะความกว้างหกสิบสาม แล้วก็ความยาวก็ร้อยสิบห้าเออยาวหน่อย ติดไฟท้ายเสร็จเรียบร้อยปูพื้น ตัวนี้พร้อมหลังคานะครับอยู่ในราคาตัวนี้ตกผสมสแตนเลสนะครับ หมื่นสี่ ประมาณนี้ หลังคาไปหุ้มเอาเองประมาณพันแปด สามลายสวยๆก็ได้เลย ก็โอเคนะครับ มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราทดลองขี่ดูหน่อย ว่าเป็นอย่างไร พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า วันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับมือนี้มือใหม่นะครับนี่มือใหม่ อ่ามือใหม่มือใหม่
เหมือนมือเมื่อกี้เลยอะ
เออแต่มือเมื่อกี้นะมือมือสาม นี่ โอเค
เดี๋ยวไปมองไง
เออ นี่ นี่นะครับ นะเจ้าของมาลองเองนะนั่น อย่าเอามาก นี่โอ้โห นะ
ขี่ซาเล้ง
จริงอ่ะ
หัดขี่เนี่ย
หลังคาของเราเดี๋ยวพอใบเดี๋ยวไปทำเองนะครับนี่ เจ้าของก็โชว์เหมือนไม่เคยได้เลย แม่เอ้ย นั่นยกล้อด้วย เอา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  สุดยอดเลยอ่ะ เอาลงมาไหมอ่ะสุดยอดก็ เออเอาขี่เข้าไปถ่ายไม่หยุดเหมือนกัน <laughs> โอ้โห
ทีนี้ขี่ทั้งคืนแล้วมั้งเนี่ย